สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับทรายอยากเล่านะคะ หลายๆ feedback บอกว่าการแก้ปัญหาการพิมพ์ด้วยเสียงนะคะทำยังไงนะคะ เนื่องจากว่าหลายคนเนี่ยดาวน์โหลดเวอร์ชั่นใหม่มาแล้วไม่สามารถที่จะพูดออกมา แล้วเป็นภาษาไทย อาจจะเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้เนาะดังนั้นวันนี้ก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆมาตั้งค่าแป้นพิมพ์ภาษาไทยโดยใช้เสียงพูดนะคะทำยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนว่าที่ทรายบอกว่าพิมพ์แล้วมันมีเสียงแปลกๆนะเดี๋ยวทรายขอยกตัวอย่างตัวนี้ละกันนะคะ ปกติเนี่ยถ้าเรากดตัวนี้ใช่ไหมคะ มันจะเป็นแถบเนี้ยอ่ะสมมติทรายพูดนะ สวัสดีค่ะ มันจะเป็นภาษาแปลกๆแบบนี้ แต่คราวนี้เราอยากให้มันสามารถที่จะพิมพ์ภาษาไทยได้นะคะ เราจะเริ่มต้นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะคะวิธีการค่ะก็ง่ายๆเลยเพื่อนๆเลื่อนลงค่ะ เลื่อนลงเสร็จปั๊บไปกดปุ่มที่ตั้งค่านะคะ แล้วก็มาที่จัดการทั่วไป หลังจากจัดการทั่วไปเสร็จแล้วก็ให้มาที่รายการแป้นพิมพ์นะคะ แล้วก็แป้นพิมพ์พื้นฐานจิ้มเข้าไปเสร็จปั๊บในหน้าตาเวอร์ชั่นใหม่นะคะของ Samsung เนี่ยนะคะ ก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ บางรุ่นอาจจะมีคำอื่นๆเพิ่มเติมตามการดาวน์โหลดแป้นพิมพ์เยอะนะก็แล้วแต่แต่ว่าไอ้ตัวนี้ถ้าเราอยากให้มันพูดภาษาไทยเหมือนเดิม ให้เรากดปิดที่ Samsung Voice Input นะคะ กดตัวนี้ปิด ก็ถือว่าเป็นอันเรียบร้อยง่ายใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรากลับไปที่เดิม ตัวข้างบนตรงแถบนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่เราพิมพ์แบบสิ่งที่เราไม่ต้องการนะคะ คราวนี้ตัวใหม่นะคะ ที่เราไปแก้ไขอ่ะใช้กดเลยนะ สวัสดีค่ะ ขอความช่วยเหลือหน่อยนะคะ เห็นไหมคะมันสามารถอ่านคำพูดเสียงไทยพิมพ์เป็นภาษาได้มาแล้วนะคะ อันนี้วิธีการง่ายๆนะคะ ที่อัปเดตล่าสุดในวันที่ ห้า เดือน ห้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ยังไงก็ฝาก channel เล็กๆนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ